เด้อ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  มื้อนี้มารีวิว มาเด้อจ้า สายแคมปิ้งมาพ้อกันอีกแล้ว วันนี้เรามีไอเทม เด็ดที่ไม่ลับมาบอกทุกคนอ่ะแกะกล่องกันเบิ้งโลด นี่มาใกล้ๆ นี่ อ้าวเบิงข้างใน อ่ะวันนี้เรามี2อัน อันเดี๋ยวมาสิพอเนาะ สายแคมปิ้งต้องมีแน่นอนค่ะ กับโคมไฟ เอาลืมดูว่ามีสายชาร์จมานำ อ่ะสายชาร์จนำนี่ แกะกล่องแล้วเป็นจังได เป็นจังซี่ นี่เอามา2อันเลย ให้เบิงกันใกล้ๆ อ่ะมาเบิงใกล้ๆ นี่ สวยงามอีหลี งามอีหลี มีหลายสีเด้ มีหลายสีให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นสีเขียว มีสีขาวด้วย แล้วก็มีสีดำด้วยนะคะ วิธีการใช้เอามาเบิ่งก่อน นี่ เปิดให้เบิ่งว่ามันสีแจ้งจังไดป๊าด งามอีหลี
มันจ้าซะเหลือเกิน
นี่ อ่ะ เพิ่มหน่อย เพิ่มหน่อย ถ้าสมมุติมันมืดกว่านี้เนาะ มันจะเห็นว่าไฟมันจะจ้ามากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดู2อัน อันนี้เปิดสุด ดูด้านนี้ มันจะสว่างมาก อ่ะลองหลี ลองหลี ลองหลี หลี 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 เอาสีนอนแล้ว
นี่คุยกับใคร
หลีไฟลงแน่ เออ บรรยากาศโซโลเซเลเนาะ เออ เป็นตางามแพง โอเค เอาถ้าไฟเบิดเฮ็ดจังไดแล้ว นี่ทางหลังเพิ่นเด้ อ่ะ เราหลีไฟหน่อย ด้านหลัง สามารถเสียบชาร์จไฟได้เป็น USB นะคะ อันนี้เป็น Type C เนาะ ซึ่งเขามีสายมาให้นำ นี่ มีสายมาให้พร้อมเลยนะคะ สายเป็น USB Type C เนาะ เสียบกับ power bank หรือว่าปลั๊กอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ด้านล่าง ถ้าสมมุติ โอ้ เป็นแต่บ่ยากเลย บ่ยากค่ะ ถ้าถ่านมันหมดหรือว่าตัวแบตมันหมดนะคะ สามารถเปลี่ยน ตัวถ่านด้านในได้อีกด้วย 2 in 1 ในการเปลี่ยนแบตชาร์จแบตมันดีอีหลี จะชาร์จไฟก็ได้หรือจะเป็นถ่านแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็เปลี่ยนง่ายเนาะ หาซื้อง่ายเนาะ และวันนี้ใครที่สนใจบ่มีขายจ้ะ ไปหาซื้อเองโลด
จะบ้าหรือไง
เนาะ มันก็มีตามแอปสีส้มสีเขียวสีเหลืองสีแดงก็ไปหาเบิง100 กว่าบาทบ่แพงจ้ะอีหลี ใครที่เป็นสายแคมปิ้งอันเดียวมันสิบ่พอเนาะเอาไป2อันโลด2มุมเลย
136 บาท
ราคาขึ้นอยู่ทางพีทางนี้ทางนู้นเอาไปหาเบิงเอา100 กว่าบาทไม่เกิน2แบงค์แดงมีทอนอีหลี เพราะฉะนั้นแล้วบรรยากาศขนาดนี้
เปิดเลย
ให้สมอารมณ์ สายแคมป์สปริง จัดไป2อันโลดปาดสมมุตินะคะวันนี้คุณไปเที่ยว กางแคมป์แล้วกางเต็นท์แล้ว งามอีหลี ตือ เสียงฝนได้นี่เสียงฝนได้นี่ปาด
สวยสวยสวย
ต้องมีเพลงบรรยากาศอยู่แบบแคมปิ้งเนาะ
เหมาะกับเต็นท์สีเขียวเลยเนาะ เหมาะกับเต็นท์สีเขียวเลยนะ
ปาดอยากได้แล้วบ่หาซื้อเด้อไปหาซื้อเอาเด้อ
ร้อย ร้อยกว่าบาทเองเนาะ
100 กว่าบาท130ตืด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 
เข้า เข้ากับเต็นท์เลยนะเต็นท์สีเขียวนะ
นี่
เอ
โอเคเลย
อโอเคเลย
ถ้าอยากรู้ว่าใช้งานจริงเป็นจังได คอมเมนต์ทางนี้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 คอมเมนต์มาอยากดูคลิปต่อไปอ่ะจบแล้วสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนก็บ่ฮู้กดติดตามไว้เด้อแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เนี่ยเอามันใส่งานจริงเป็นจังไดอยากสิตามไปเบิ่งว่าถ้าไปออกแคมป์จริงๆแล้วไปตั้งเต็นท์จริงๆแล้วนี่ไปจัดวางนี่มันจะสวยงามส่ำใดเม้นไว้เด้อค่ะเจอกันใหม่
เดี๋ยวกลับมาตอบเดี๋ยวกลับมาตอบครับ
กับคลิปหน้า กับมื้อนี้มารีวิวแต่
โอเค
แต่เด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  เด เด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 
โอเคโอเค thank you
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ย
บ๊ายบาย